วันนี้มา ตามล่าหาปลาชะโด ชะโดแม่น้ำตาปี Let's go.
อุ้ย
พี่ ตัวไม่ใหญ่กว่านี่ร้อน โอเคนะ
แต้มที่3มาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับ ไตโด
โอเคครับทุกคนก็มาเจอผมอีกแล้วนาดนฟิชชิ่ง ก็วันนี้มา ตามล่าหาปลาชะโด มา ไต่โดครับโดนัทสุราษฎร์ ก็กำลังเข้าหมายทุกคนก็เดี๋ยวไป รับชมกันเลยว่าจะเจอกี่แต้มโดนกี่ตัวชะโดแม่น้ำตาปี Let's go.
ของพี่กัด
อืม
เหมือนของพี่เนี่ยเหมือนของพี่ของน้องเนี่ยปั๊มไม่หยุดเลยแต่แค่กัดไม่โดน
อืม
เล็กใหญ่คือเมื่อวานมันคือมีไง
ครับ
คือไม่เหมือนที่เราไปก็คือไม่มีอาการ แต่เมื่อวานแค่ได้ตัวเดียว
แต่ที่เราไปนั้นไม่เจอตัวแน่พี่น้ำเยอะ นะ
จริงๆมีนะที่เราไปอ่ะ
ใช่แต่ว่าน้ำมันเยอะ เชี่ยอะไรเนี่ยกูตีเชี่ยกู เรือมาพี่ ต้องไม่ใช่รถ กูหลอนละ
ชนพื้นโอ้โห ถึงกับชนพื้นนะคิดดูดิตื้นขนาดนี้
น้ำตื้นเกินพี่เราไปนู่นไปหาที่น้ำลึกๆเล่นนะ ต้องไกลไปนั่นแหละ
A few moments later.
หรือว่าเมื่อกี้ป๊อกอะ
เดี๋ยวเกี่ยวข้างเหรอ เหมือนไอ้ป๊อป เที่ยตามมาดูยับยับ
เอาเลย เอาเลย เออมาพี่ถ่ายคลิปไว้แล้ว สวยแต้มแรกมา เอาเลย
พี่ตักเลยดิตัวตัก ใช่เหรอ ปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ ระวังนะพี่หลุดเงา gripper ไปนะ พี่จับสายพี่ โอเค
มาแล้ว
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ครับ
ไต่โดนะครับไต่โด
พามาถึงที่
โอ้ โดนแล้วนะครับทุกคน ไม่ใช่ไอ้ป๊อกกว่าเลย
มาแล้วครับแต้มแรก
โอเคนะครับทุกคน แต้มแรกมาแล้วครับ
นี่พาน้องมาดู
ชะโดในบาง สีเหมือนคอกเลยว่ะพี่
ไม่คอกที่นี่ไม่ใช่คอก
โอเคครับทุกคน ไปหาตัวต่อไปกันโอเค let's go นี่นะครับ เรียบร้อย ไอ้ลาย กลับเข้าคอกนะลูก โอเค โอเคป้า เข้ารังพอดี ชมหน้าผู้ปล่อยปลาครับ น่ามีปลาช่อนนะ
เมื่อกี้ที่พี่ตีไม่ได้เป็นหลืบไม่ได้เป็นร่มใช่ไหมหรือว่าร่ม
ไอเป็นซุ้มจากพี่
อ๋อ ก็เหมือนเมื่อวานนะครับ
แต่ซุ้มไม่ใหญ่ ซุ้มเล็กๆ
นี่เนาะตีเลยมีตัวการออกเลยเมื่อกี้ มาติดตรงนี้แหละ
ไม่แน่เลย นี่น่าก็ไม่ใช่น่าจะ อ๋อฟัง ใส่ให้
มียเดียว โอ้ หล่นเราไม่ได้ไอ้กิ๊บไม่ได้เช็คกิ๊บใช่ไหมกิ๊บรั่ว มันมาง้างเอาตอนมันอาจจะง้างแล้วแต่เราไม่เห็นดิ ใช่ใช่ หมุนนี่ไม่เริ่มสายน่าจะอยู่ร่ม ครับทุกคน เรียบร้อยเชี่ยไส้สามไส้สี่ ปิดเบรกปิดเบรก
ยังไม่มีที่ตัด อุ้ย
พี่ปิดใกล้ก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นให้หมดก่อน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  โดนแล้วนะครับทุกคนโอ้ย
ทะลุไหม
ไม่รู้ไม่รู้โอ้ระวังระวัง ปิดเบรกปิดเบรก พี่ระวังเข้าป่า มา พี่เก็บสายสั้นๆอีก โอเค เดี๋ยวรอมันหมดก่อนก็ได้พี่รอมันหมดก่อน
โอ้ย
เท่ากันนะพี่2 โล 2 โลอ่ะประมาณ3ตัวนี้
เท่า
โอ้ยนี่ใหญ่กว่านี่เอาร้อยมันนี่ใหญ่กว่านี่ เอาร้อยมันหมด
ใหญ่กว่าหน่อยนึง
ร้อยมันหมด
ชะโดปลา ผีนี่เพลเลยนะ
ร้อยมันหมด ดอกซุ้มนี่ในหน้ามีเหมือน ผม โอเคหมดยังพวก
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยขึ้นเรือแล้ว ได้แล้วลุง ได้แล้วตัวนึงครับ ประมาณ
2 โลอะไรครับ
2 โลครึ่งได้ครับ อ้วนตับเลย
นั่นตัวนี้อ้วน เรียบร้อยครับไต่ดู
โดนแล้วครับโดนหนึ่งคนละแต้มนะครับ
<laughs> คนละแต้มครับไซส์พอๆกันเลย
ตัวนี้ อยู่หัวเรือสกิปง่ายกว่า
มันได้ทั้งสองทางนะทั้งซ้ายทั้งขวา
ก็เลยตีได้ ก็ทำไมอยู่ข้างหลังตีสกิปไม่ได้เลยนะ ได้ครับไม่มี
ข้างหลังมันต้องเที่ยวเก็บ
เครื่องมั้งข้างหลัง
อะไรไป
มันสงสัยมันติดเครื่อง
ใช่ใช่
ข้างหน้านี่ไม่มีกัน ความร้อนขึ้นเลยดังอย่างนั้นนะ
ใช่พี่ action 4
ไม่รู้ชนอะไรนะ ดีนะไม่เอา
เชี่ยเต็มเขี้ยวว่ะ
เดี๋ยวเพิ่งมา
พี่ตีก่อน
สองไม้ก็รู้แล้ว ถ้ามีตัวไม้เดียว
เอาพี่ผมยกให้แล้ว เดี๋ยวเรือเลยก็หลุดแล้ว สวยพี่อยู่ไอ้ป๊อกเอ้าหลุด เชี่ย พี่ เอ้าหลุด เชี่ย พี่ อะไรของเจ้าเนี่ย
เจ้าดุจังเลยเจ้าโดนเบ็ดแล้วเจ้ายังเอาอีก
เฮ้ยเดี๋ยว หรือว่ายกเลย
ยกเลยยกเลย เดี๋ยวจับท้าย
เดี๋ยว
ขอท้าย
ผมยกกับคันเร็ว
เดี๋ยวหักไม่คุ้มเดี๋ยวไม้หักไม้หัก
ไม่หักไม่หักพี่หลบนะ เออ ทะลุ พี่ผมจะเหวี่ยงขึ้นนะ ยอมยัง เรียบร้อยเต็มสอง ไอ้ป๊อกครับทุกคน
มารู้
ตัวนี้เข้าตาเลย
เข้าตาเหรอ
ใช่ต้องเก็บแล้วแหละ
ไอ้ที่วัดทำไมไม่อยู่อ๋อมันสวน
มันตามมาเอาถึงเรือพี่ไอ้มัน น่าจะไอ้นั่นแหละผมว่าน่าจะวัดหลุด
คือไม่โดนเบ็ดอ่ะ
ใช่ใช่ พี่เพื่อน เออมันกัดพี่ก่อนนะ โอเคนะครับทุกคนตัวนี้ก็เมื่อกี้กัดพี่โดนัทไป ตามถึงหน้าเรือเลยหลุดของพี่โดนัทไปมาซ้ำของผมอีก
หลุดปุ๊บซ้ำปั๊บนะ
ใช่หลุดปุ๊บ
หลุดแล้วซ้ำเลย
ใช่แล้วก็ซ้ำเลย ดุมากทุกคนโอเค โอเค ไอ้ป๊อก น่าจะรอดชิวๆ ที่อะไรตามวะปลาช่อน ช่อนตัวขาวเลย ขอโบโบหน่อยครับ ให้โบในบาง มีหรือเปล่า
มึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
พี่โบในบาง พี่ วัด อยู่ ถอย ต้อง
ดีนะ
ใหญ่ไหม
โลเกือบสองอ่ะเขียวอ่ะ
ต้องถอย น่าจะ ออกแล้วป่ะ
โดนเบ็ดแล้วด้วย
แต่ตีด้วยเผื่อที่ยังซ้ำ
เป็นอะไรวะวันนี้ โอ้ดีเลยนะ เก่งอยู่ มีไฟด้วย
เชี่ย ผมไม่ทันเห็นเลยผมนั่งหันหลังอยู่เมื่อกี้
ใช่เหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ใช่ปะ
ค่ะ
อะไร
โอ้ยสีสวย พี่ต้อง gripper แล้วแหละ เหลือให้มันหมดก่อน พี่กล้องไฟหน้ากล้องผมติดไหม
ทำไมพี่ได้ตัวเดียวเองวะวันนี้
น่าจะหมดแล้วพี่ เดี๋ยวนะ ชิบ ระวังหลุดนะพี่ติดอยู่นิดเดียว โอ้ระวังระวังปลาครับ โอ้ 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 พี่จะหลุดแล้วอ๋อมันฝังทะลุ ไม่เป็นไรพี่ ทะลุ โอ้ ไตโดยกให้เฉยไม่คีบแล้วครับ โอ้
อ๋อสายพี่นี่มา
ใช่ใช่ พี่เมื่อกี้พี่แกะนุ่ยใช่
กำลังแกะ
โอเคนะครับทุกคนอีกหนึ่งแต้ม แต้มที่3นะครับวันนี้
ระดับนี้
โอเคขอบคุณครับได้โอเค พี่ ไออนุบาลมันก่อน น่าจะ ไหวแล้ว ไอตัวนี้นะพี่ไม่น่าไหว เหลืออีกหนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเก็บ กลับไปกินหน่อย โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วอีก ครึ่งวัน ก็ รอบหน้าเราจะไป สนุกไปมันที่ไหนกันอีกก็รอชม ติดตามชม กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ Let's go.